EP นี้เรามาต่อกันที่ Chaos 4 นะ Chaos 4 คราวนี้ Chaos 4 มันจะมี ออกตัวรองสุดท้ายที่มันเป็นออกวิ่งเร็วนะ คราวนี้เราจะเล่น combo Flame Aura บวกกับ Arcane Barrier แล้วก็ Geyser Trap Geyser Trap เนี่ยจะใช้เป็น Freezing Rain นะ 50% มีโอกาสที่จะแช่แข็งศัตรู แล้วก็ Rage อันนี้เป็น Relic Chaos 3 ธรรมดา Arcane Barrier ก็เป็น Totem Chaos 3 ธรรมดา ใส่ Juggernaut Auto Repair แล้วก็ Arcane Refuge แล้วก็ Flame Aura เป็น Rage แล้วก็ Deadly เป็น Relic Chaos 3 ปกติ ส่วน Ascension เนี่ยเราจะอัพแค่ช่องละ 10 ทั้งหมดนะ 10 10 10 10 10 อันนี้ก็ 10 ทั้งหมด อันนี้ก็ 10 ทั้งหมด แล้วก็มี Ballista Chaos 3 ช่วยเสริม damage เป็นอัพ 10 ทั้งหมดนะ นี่เป็น solo Chaos 4 เป็น combo Geyser เลนนี้มีเลนบินด้วย เอา Ballista ช่วย Ballista มัน ถ้าสังเกตดีๆ มันหันหน้าไปได้นะ ตรงขอบเขียวๆ มันจะหันซ้ายหันขวาได้ Geyser เป็น เลนละ 2 บวก Flame Aura Geyser มันจะ freeze มอน แล้วก็ให้ Flame Aura ทำ damage แทน แล้วก็มี Ballista ช่วยนิดหนึ่ง Ballista เลนละ 2 ตัวนี้ก็ ใช้ Ballista เสริมเป็น 4 เลยแล้วกัน ก็มี อัปเกรดไป ตอนนี้เรายังสร้างไม่เต็มนะ ยังเหลือ เพิ่มอะไรดี Flame Aura ตรงนี้แล้วกัน เผื่อมอนหลุด ก็ตรงนี้เป็น double flame ตามนี้ ใส่ Lightning ไปช็อตด้วยแล้วกัน Lightning มีชาร์จไหมเนี่ย Lightning ไม่มี relic ไม่ต้องวางก็ได้ เริ่มกันเลย ดูซิจะผ่านไหม Chaos 4 ด้วย Relic Chaos 3 เนี่ยมันจะแช่มอนแล้วก็ ให้ Flame Aura เผา เป็น combo ง่ายๆนะสามารถใช้ได้จริง มอนติด เรามี shard freeze มอน ก็จะสบายหน่อย พอ Geyser Trap มัน freeze มอนแล้วก็โดน Flame Aura เผาต่อมันก็จะทำ damage ได้เยอะ มีหลุดตัวหนึ่ง rate เท่าไหร่ อันนี้ rate อยู่ที่ 2.4 วิ 2.5 วิก็ ถ้ามัน recharge ไม่ทันมอนก็จะวิ่งเลยมาถึงนี้ อัปเกรด Flame Aura เป็น main damage ของเรา กับบาริต้าด้วย บาริต้ามันจะยิง ไอตัวนั้นไม่เข้านะ Geode แต่แค่เรามาทำ damage เผื่อ หลังจาก Geode มัน แตกเสร็จแล้วมันก็จะโดน ยิงโดนพวกมอนได้เอง แล้วก็บาริต้านี้มันจะยิงเลนนี้ด้วยนะ ควบ2เลน ยังไม่ได้อัพ Flame main damage เราคือ Flame Aura เน้นอัพที่ Flame Aura นะ mini boss มาละ เป็นตัวไหน เดี๋ยวนะ ตัวไหนมี พระหรือเปล่า น่าจะเป็นพระนะที่มี shard โอเค shard Burning Strike เอามาไว้ปลดเกราะ Darken Lord อัปเกรด Flame อัปเกรด Flame Wave 3 ถือว่าชิลอยู่ combo freeze บวกเผา จริงๆมันจะใช้ได้อีก combo เพิ่มก็คือระวางLightning Strike นะ เพราะ Geyser Trap มันเป็นธาตุน้ำนะ ถ้าโดน สายฟ้าช็อตเข้าไปมันก็จะ stun ต่อ สามารถถอดFlame Aura ออกอันนึงแล้วใช้เป็น Lightning Strike combo แทนได้ Roller มาเล่นไหน เล่นบน stun มัน เนี่ยถ้ามันโดน น้ำบวกสายฟ้าก็จะเป็น combo Electrocute จะเป็นสายฟ้าช็อต stun ได้นะ Roller วิ่งช้าหน่อยต้องรอ ไปต่อ wave 4ละ ฟรีทีเดียวทั้งแถบ เนี่ยออก CC ออกตัวผู้หญิง มันจะวิ่งเร็ว ถ้าเราไม่มี combo stun หรือ damage เราไม่พอมันก็จะวิ่งมา ถึง wall เราได้เร็ว แล้วเราก็จะแพ้ อันนี้ damage เราล้นแล้วเพราะเราอัปเกรดไปเยอะ ต่อให้มันผ่าน Flame Aura มาได้แล้ว โดน combo freeze mini boss C4 เลือดมอนอยู่เลือด mini boss อยู่ที่1 ล้าน ถือว่าเยอะอยู่ ชุด CC auto ใส่ไปเลยแล้วกัน พลังเราจะได้เพิ่มขึ้นเยอะๆ ได้ตีมอนตายเร็วหน่อย เพื่อเราได้ช่วย เว็บสุดท้ายละ โอ้ฟรีทีเดียวทั้งแถบเลย ตัว Geyser Trap เราไม่มี mod Tenacity มันก็จะใช้ได้แค่บางด่าน ด่านที่ไม่มี Orc Stun EMP Orc ถ้าด่านไหนมี EMP Orc เราก็จะใช้พวก trap ไม่ได้ เว้นแต่เราจะมี mod เทพๆตัวนี้ก็น่ารำคาญถ้าเราไม่มี Shard ก็จะดิดเกาะมันยากที่ดิดเกาะได้เป็นตัวเริ่มต้นก็จะมีธนูนะใช้ skill 2ปาแล้วก็ skill 3ยิงก็จะเป็น combo oil บวกไฟแล้วก็จะเผามันได้เกาะของมันก็จะดิดได้ผ่านเรียบร้อย Chaos 4 Solo Chaos 4